สวัสดีครับ มาแล้วนะครับลุงมานีชูใจพามาดูนะครับ วันนี้มาเจอทีม PVP มีลูเดียสนะ น้องกิตคลิปนี้น้องต้องดูแล้ว เพราะว่าน้องมีลูเดียส เน้นมาเลยนะครับ ในรอบนี้ ลูเดียส แล้วก็บราวมายากลสุดอัศจรรย์หรือว่าบราวแสงอันโหดเหี้ยมแล้วก็ อาม่า นี่นะครับ ตัวนี้อย่างตึงแล้วมีโยมิมาบัฟด้วย แถมอดัมแม็ก นัตสึแม็กก็คือแม็ก9ตัวนั่นแหละเกือบหมดนะครับแล้วก็มีหน้าไม้ นะครับบอสจระเข้แล้วก็น้องริวนี่นะครับอันนี้ลุงก็มี เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ จะเอาชนะรูเดียสได้หรือเปล่าที่น้องบอกว่าลูเดียสโดนเจสสิก้าถล่มยับเลย ลุงก็มีเจสสิก้าไม่รู้ว่าจะเอาลูเดียสได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันภาคพื้นนะครับมา จัดไปเลยนะฮะ ไว้ตรงนี้แล้วกันเอาแล้วครับออกไปแล้วนะครับ1ชุดทีม A 1ชุดทีม B นี่นะครับลุงจะออก2ชุดนะ2ชุด A กับ B นะครับ แล้วก็พอได้2ชุดแล้วปุ๊บจะกดอมตะแล้วนะเอ้ยไม่ใช่จะกดออโต้คูณ2นะครับนี่ <coughs> มาแล้วนะครับตอนนี้อ้าว ลองเลยครับอันนี้อมตะเขาออกไปแล้ว ดูก่อนนะไหวไม่ไหวยังไงนะครับ พัดกลับมาแล้วอันนี้ถ้าลุงไม่ใช้ไอเทมไม่ไหวนะ เจอพัดนี่ไม่ใช้ไอเทมไม่ไหวนะแต่ถ้าอย่างนี้ คิดว่า ประมาทไปหรือเปล่า นี่ คือชนะเนี่ย ของลุงมันเกี่ยวกับตัวบินนะครับของลุงมันไม่ค่อยได้เกี่ยวกับตัวภาคพื้นสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าลูเดียสตายไหม ขอดูกันชัดๆลูเดียส ตอนแรกเนี่ยภาคพื้นเนี่ยลูเดียสเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยนะฮะนี่นะ มองทันไหม ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเอาช้าๆนะครับเอาช้าๆแค่คูณ1นะครับนี่นะ จะได้เห็นลูเดียสลูเดียสยืนไกล ยืนอยู่หลังนู้นแล้วเนี่ยอันนี้บัฟอมตะ ลูเดียสโดนเจสสิก้าไหม ตายอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อน แต่ตัวนี้ไม่ตายเพราะว่าได้ buff เลือดมาเต็มเลยนะครับโยมงโยมินี่ buff เลือดมาเพียบเลยนะ ของเขามีโยมิไง ส่วนแต่ว่าป้อมเนี่ยเขาไม่มีการบินก็เลยโดนนะครับอันนี้ เขาไม่มีการบินนะครับอันเนี้ยเรียบร้อยนะฮะเอากดคูณ2ไปเลยแล้วกัน นี่นะครับตับเรียบร้อย เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ต่อไปก็ PVP ยังเหลืออีก2ไม้เดี๋ยวเราลองหาทีมก่อน อีก2ไม้นะครับลองหาทีมกันหน่อยนะครับ อันนี้นะก็อันนี้มีโยมิแล้วก็ อาจารย์องค์มงเขียวนี่ก็กันบินโหดเหมือนกัน นี่อันนี้น่าจะพอได้แต่มีรูดอฟตัวหนึ่ง แล้วก็มีก็โอ้โห มีลำนำยอดยวน140อ่ะลองดูแล้วกัน ส่วนใหญ่เป็น combo ตัดแร่นะครับ combo ตัดแร่ combo แร่หนึ่ง ไปแล้วไปแล้วปุ๊บปุ๊บ ยัดเข้าไปเอาไฟลงไปก่อน เนี่ยถ้าเกิดเรากด auto คูณ2เนี่ยถ้าเราไม่กดตัวเนี่ย มันจะคอยแต่ที่จะอัพแร่นะเพราะนั้นเราต้องกดตัวเอง เราต้องกดเองเนาะครับกดสักหน่อยนะ ไม่กดไม่ได้นะ ไม่งั้นมันอัพแร่อย่างเดียวเลย ส่วนใหญ่มันจะอัพแร่ไปเวล4อ่ะ เอาครับอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนกันเหนียวไว้ก่อน ไม่ไหวแล้วนะบ้านลุง บ้านลุง โอ้โหเรียบร้อยครับแพ้แน่นอนครับเกมนี้ เรียบร้อยนะครับเจอ นู่นครับ โอ้เจอตึงจัด โอ้เยอะเกิน โย โทวะ อะไรวะน่ะตัวอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย CEO บอส CEO อันนี้น่าจะตัวใหม่นะอีกตัวหนึ่งบากิหรือเปล่า น่าจะเป็นบากินะ โอ้โห บากิ เอาไปดูค่าพลังบากิกันดีกว่า โคลาโบตัวใหม่เดือนนี้เลย นี่ครับโอ้โหโหดมาก บากินะครับใส่มาเนี่ยตี4 ล้าน 1เลือด54 ล้าน หลบ skill 111ต้าน skill 83อัตราใช้ skill 68อันนี้ สุดยอดนะครับตีไม่ค่อยเข้าเลยแล้วก็ skill เนี่ยยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ ยกเลิกภาวะอมตะทั้งความเสียหาย 3,100 ชะงัก5 วิ reset เวลารอทักษะเพิ่มพลังโจมตีอีก300 เท่า 300% สร้าง barrier ในพื้นที่4 วิโอ้โหศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น2 เท่าโอ้โหสุดยอดครับบากินี่ตัวนี้ สุดยอดเลย <coughs> ตึงจัด ถ้าจะย้อนให้ดูเอาแบบรวดเร็วนะ บากิไถแป๊บเดียวเอง ปึ๊บ นี่ โอ้โหเขามาถึงเขา มูลดุริยางบัฟเลือดดีดีแล้ว skill เขาครอบได้หมดเลย skill ของแต่ละตัวนี่โอ้โหพอกดอมตะหนักเลยทีนี้บอส CEO อะไรเลือด buff เด้ง โอ้โห เต็มไปหมดครับของเรานี่ ยืนออก skill แทบไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวเย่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  สู้ไม่ได้เลยตายหมดเลยนะตับหลังนี่แตกหมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ้าว เหลืออีกหนึ่งไม้ อันนี้พอแล้วแล้วกันนะ เอาให้สุดเอาให้สุดนิดนึงนี่ดูดันมาโอ้โห combo กันดีมาก combo กันดีเกินโอ้โห บอสจระเข้เราพยายามยืนแล้วแหละนะพลาดพลาดพลาดแต่สุดท้ายก็เยอะเกินก็ไม่ไหวแล้วนะ โอเค ต่อไปครับ แม่มาเจอบากิ ไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้ายอันนี้ ครับ ลีก ไม้สุดท้ายข้ามไปก่อน ชิงความได้เปรียบ ชิงความได้เปรียบสักนิดหนึ่งจาก ทีมป้องกันที่ไม่มีตัวกันบิน ต้องหาทีมป้องกันที่ไม่มีตัวกันบินบ้าง แต่ไม่ขยับเลยโดนตบเยอะด้วย อันนี้มีไหมอันนี้มีรอน ข้ามไปก่อน นี่ก็มีรูดอฟ อันนี้ก็มี ฮอกกี้ รูดอฟ อ่ะ ทีมนี้แหละนะครับแต่ว่ามีบากิ140นะครับแล้วก็มีโอลิเวอร์ด้วยมา ไม่มีตัวกันบิน เดี๋ยวจะไม่กด auto คูณ2แล้วกันลองออกตัวไปชนแล้วกันนะครับ กด auto คูณ2มันทำให้เรา ไป up แร่ไงมันทำให้เราเปลืองแร่ เดี๋ยวลองเอาตัวไปชนยันไว้นะครับให้ตัวบินไป ทำงานหน่อยเขาไม่มีตัวบินนะ ฝั่งนู้นน่ะ เราก็ไม่ต้องออกตัวกันบินครับ เราก็แค่ออกตัว ranger ธรรมดาโอ้โห ทำไมตึงจังวะ โอ้โหสุดยอดเลยอะแช่ไปก่อนแล้วกัน นะฮะ เนี่ยดูดิ ดูดิครับแรกคูณ2เมื่อกี้ นี่นะแต่ชนะไปได้ด้วยตัวบินนะครับ แข็งเลยอ่ะ ออกตัวไม่ได้เลยครับเจมืดเมื่อกี้นี้ เจอแร่ คอมโบตัดเกิดหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะขาวๆเมื่อกี้นี้ นะครับ แต่ถ้ากดเล่นซ้ำเนี่ยมันจะเห็นไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ กดเล่นซ้ำเนี่ยจะเห็นว่าเจมมืดออกตัวไม่ได้นะครับเมื่อกี้กดไม่ได้เลย เนี่ยไอ้ขาวๆที่เป็นนาฬิกาเนี่ยนะฮะ นี่อีกนะครับโอ้โหโดนกันหลายตัว นี่โดนอีกแล้วครับริวเห็นไหมฮะ โอ้โดนกันเยอะครับนี่ครับเจมแต่สุดท้ายเจมก็ออกได้โอ้โหแล้วก็มาเพิ่มแร่ด้วยแดงๆนะครับ ทั้งตัดแร่ทั้งเพิ่มแร่โอ้โหโดนเยอะไปหมดแต่ตัวบินไม่เกี่ยวนะ ก็ชนะไปได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยคลิปนี้นะครับ บากิlinerangers นะครับแต่อย่าลืมนะครับ บางตัวทีมที่เข้ามาสู้เราเขามีตัวบินเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ตัวกันบินไว้สักตัวหนึ่งด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจและกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับฝากด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ